สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ใครว่างๆก็เข้ามาดูรถที่บริษัทได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับคันนี้นะ สำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu นะครับ Dmax Hilander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน กิโลแท้เดิมโรงงานนะครับ ราคาของคันนี้นะครับ เปิดขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหกเจ็ดเก้า นะครับ รถปี สิบเก้า warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ สีดำเงาแวบสวยๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถมือสองไปใช้งานนะครับ ก็รีบติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้สภาพเดิมๆกริบๆเลยนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Stealth นะ สีดำนะครับ ที่ผมบอกว่ามีสีดำอีกสองคันนะครับ ตอนนี้สีดำเหลือคันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งติดจองไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสีขาวหนึ่งคัน สีดำหนึ่งคันนะครับ คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือ ยังเข้าเช็คระยะศูนย์ได้ฟรีๆอีกหนึ่งปีนะครับ ใครซื้อรถคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ชุดกันชนด้านหน้ากระจังหน้าอะไรต่างๆนะ เป็นของตรงรุ่น D-Max Stealth เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนในรุ่น D-Max ทั่วไปที่เป็น Hilander นะครับ ก็ชุดกระจังหน้าเขาจะเป็นสองชั้นนะครับ เป็นสีดำนะครับ และโลโก้ เป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์มี daytime ตรงนี้จะเหมือนกันนะ จะต่างกันตรงนี้นะครับ มันจะมีขอบตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นสองชั้นนะครับ ตรงนี้เป็นดำ gloss black ตรงนี้เป็นสีเทานะครับ มันจะแยกอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แยกสองฝั่ง คือ ถ้ามองหน้ารู้เลยว่าเป็น Stealth นะครับสำหรับโฉมนี้นะ แล้วก็ชุดกระจังด้านล่างนะครับ เอ้ยไม่ใช่กระจังนะครับ เป็นชุดกันชนด้านล่างนะครับ แยกสองชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่มาจากศูนย์เลยสวยๆนะครับ คันนี้นะสวยๆเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า D-Max Stealth นะครับ ปี สิบเก้า นะ เดี๋ยวส่องให้ดูข้างในนะครับ นี่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นแผงหม้อน้ำนะครับ แล้วมันก็จะมี พวกออยเกียร์อะไรต่างๆ อยู่ข้างในนะครับ คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ บริษัทจัดการให้หมดนะครับ ลูกค้าเพียงจองรถไว้จัดไฟแนนซ์เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่สามจังหวัดชายแดน หรือว่าอยู่โซนเหนือโซนอีสานนะครับ ตอนบนตอนล่างสามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับ คันนี้ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ ป้ายแดงเปิดตัวคันนี้แพงมากเลยนะ เป็นรุ่นพิเศษ และตอนนี้ยิ่งเป็นรุ่นเขาเรียกว่า เป็น limited ละเพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้วนะครับในตัว D-Max Stealth นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้ชุดกันชนแนบสนิทเลยนะครับเป็นสีดำนะครับ ดูนะครับร่องกันชนนะครับช่องไฟนะครับแนบสนิท มีโป่งล้อมาให้ขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ดีไซน์ของเขานี่ดูดุดันนะครับแล้วก็โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคันนี้เป็นแม็ก two-tone นะครับ สีดำปัดหน้าเงาเป็นยาง Bridgestone นะครับ ผมเช็คปียางแป๊บนึงนะผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ปีคันนี้ยางปีสิบเก้านะครับเป็นยางติดรถจากป้ายแดงมาเลยนะครับ เนี่ยครับเป็นยางปีสิบเก้า เป็นยางติดรถป้ายแดงนะครับเพราะรถคันนี้เป็นปีโมเดลปีสองพันสิบเก้านะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ ชุดช่วงล่างโช้คคอยสปริงอะไรต่างๆนะครับลูกมงลูกหมากนะครับเดิมนะครับ รถสวยๆนะครับไมล์สามหมื่นเก้านะครับกับราคาแสนถูกนะครับเจ็ดแสนเก้าหมื่นเอ้ยเจ็ดแสน ไม่ใช่เจ็ดแสนสี่ขออภัยนะครับหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับโอ้ยรวนมากเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับกับเลขไมล์นะครับสามหมื่น เก้าพันกิโลแท้เดิมโรงงานเลยนะครับสำหรับ D-Max Stealth คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบเต็มๆคันนะครับดูนะครับ ว่ารถนะครับเดิมขนาดไหนนะครับช่องไฟเดิมๆนะครับ แผงประตูเดิมล้อเดิมกับบันไดแท้เดิมนะครับ รถเพิ่งมาจากศูนย์เลยน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะ มาพร้อมโลโก้นะครับ Highlander นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ ตัว Highlander กระจกมองข้างตรงนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจริงๆตัวรถไม่ได้เป็นสีดำสนิทนะมันจะเป็นดำแบบ มีประกายประกายนิดนึงนะครับดูนะครับ แล้วก็หูช้างเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงปลายมีไฟเลี้ยวมาให้สำหรับคันนี้นะมีกันสาดรอบคันนะครับ ตามกระจกสี่บานมีกันสาดแท้เดิมศูนย์มาให้เลยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับรถแทบไม่มีรอยนะครับดูได้เลยอาจจะมีตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ กระจกก็เป็นของ Isuzu นะครับ นี่ Isuzu กระจกแท้ทุกบานผมบอกเลยนะครับกับบันไดด้านข้างนี่ไม่มีรอยเลย นะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทานะครับช่องไฟประตูนี่ตรงเป๊ะ ตัวรถนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่เคยโดนชนมาแต่อย่างใดเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะ ผมเช็คให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเช็คเองนะครับผมเช็คให้ฟรีนะครับอยากทราบประวัติคันไหนแจ้งได้นะครับ คันนี้เป็นดัมเบรกนะครับยางปีสิบเก้าเช่นกันของ Bridgestone นะครับ ชุดช่วงล่างคัสซงคัสซีเดิมหมดนะครับ แหนบเดิมไม่มีย้ายแหนบนะครับคัสซีเดิมนะครับไม่มีเว้าไม่มีตัดแต่งตัวถังนะครับรถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับใครที่สนใจนะครับในตัว D-Max Stealth นะผมว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับรุ่นหนึ่งเลยนะเพราะว่ามีเข้ามาเท่าไหร่ก็ออกตลอดนะครับตอนนี้เหลือสองคันนะครับสีดำคันนี้กับคันสีขาวเมื่อวานที่ผมถ่ายไปนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องรักโลกนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ Z นะครับ เป็นเครื่อง Blue Power นั่นเองนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่มีเทอร์โบนะครับก็ทำให้แรงบิดสูงนะครับสำหรับรถคันนี้นะ เพราะว่ารถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะทำเครื่องยนต์ให้มีซีซีน้อยแต่ว่าเพิ่ม อัตราการเร่งโดยใส่เทอร์โบลูกเล็กๆเข้าไปให้นะครับ คันนี้ไฟท้ายก็แท้เดิมโรงงานนะครับโคมใสๆไม่มีแตกร้าวเลยสวยๆนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำ gloss black นะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างนะรถเพิ่งเข้ามานะครับ ผมก็ให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จองรถคันนี้ไว้ก็เดี๋ยวตรงไหน มีร่องมีรอยอะไรผมสั่งเก็บให้หมดนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับแท้ศูนย์เลยนะครับ นี่นะครับ รอยเม็ด robot เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่หมดทุกจุดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวรถไม่เคยชนด้านท้ายมาแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับรถยังล้างไม่เอี่ยมเลยนะ <laughs> ขออภัยนะครับ มันจะมีคราบผ้าคราบฝุ่นอะไรอยู่นะครับ เพราะว่ารีบล้างนะครับ รีบล้างไม่ใช่รีบล้างสิเขารีบเอามาตั้ง เพราะว่าจะได้มีเซลล์นะครับ มาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายรูปไปขายกันนะครับ นี่แม็กไลเนอร์แท้เดิมศูนย์โรงงานด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกระจกไล่ฝ้านะครับ นี่นะครับกระบงกระบะนะครับ ไม่มีบุบนะครับ ดูได้เลยนะครับรถเดิมๆนะครับ ถ้ามีเสียงเพลงเข้าไปต้องขออภัยนะครับพอดีตอนนี้ที่บริษัทมีงาน Grand Sale นะครับ ก็มีเนี่ยจัดโปรโมชั่นมีธงอะไร มีสกายทูบอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ดู shape ของเขานะดูจากกระบะยาวไปข้างหน้านะเงาแสงเป็นเส้นเดียวกันหมดเลยนะครับ นั่นแสดงให้เห็นถึงว่ารถนะครับ ไม่มีการเคาะทำสีเปลี่ยนประตู หรือว่าโป๊อะไรมานะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นแม็ก two-tone มีโป่งล้อหน้าล้อหลัง สวยๆ คันนี้นะครับ กับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โลโก้ครบทุกจุดนะครับ ไมล์สามหมื่นเก้าพันนะครับ ใครสนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ เป็นกุญแจอย่างนี้นะครับ กุญแจมีครบสองดอกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าเลขไมล์แท้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่แผงประตูนะครับ แล้วก็กระจงกระจกกันก่อน นะครับ ประตูนะครับเดิมๆดูได้เลยนะครับ เม็ดโลบง robot อะไรยังอยู่นะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีเคาะนะครับ จีบพงจีบพับอะไรก็ยังอยู่เดิมๆนะครับ ดูนะครับ รถนะสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ ใครที่อยากเลือกซื้อรถมือสองนะครับ ผมอยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ เพราะว่ารถที่จะนำเข้ามาเนี่ยรถสวยนะครับ แล้วก็มีคุณภาพทุกคันนะครับ ไม่มีตัดแต่งย้อมแมวแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็หุ้มด้วยหนังนี่ก็เป็นโลโก้ Stealth ตรงรุ่นของเขานะครับ ภายในเป็น two-tone นะครับดำเบจนะครับดำเบจนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำ gloss black นะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ central lock เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมมองว่าเป็นรถกระบะที่น่าใช้นะครับพอดีเมื่อวานมีป๋ามนตรีนะถ้ามามารับเล่มไปละสำหรับ Isuzu Stealth สีขาวเพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ได้เล่มแล้ว นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบรถ Isuzu Hilander นะครับ ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ manual หก speed เลขไมล์น้อยๆนะครับ รถยังเข้าศูนย์ได้นะครับ ก็ผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ มีระบบอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปรับไฟสูงต่ำไฟหน้านะครับ ปรับไฟสูงต่ำไฟหน้าก็บางทีเราขนของแล้วไฟเรามันแหงนเกินนะ เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้จากตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีช่องเก็บ น้ำนะครับ ไว้วางแก้วน้ำนะครับ ครอบช่องแอร์ก็เป็นสีดำ gloss black นะครับ ตัวรถอาจจะมีรอยบ้างนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็หุ้มหนังนะครับ หนังแท้แล้วก็เย็บได้มานะครับ เย็บบนคอนโซลนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ เป็น multifunction สวยๆนะครับ สามารถบลูทูธ ยู เอส บี รับสายวางสายปรับวิทยุได้จากตรงนี้นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ส่วนตัวภายในหลังคาตัวที่บุหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ถุงพลาสติกกระจกบังแดดยังไม่แกะเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ หลังคงหลังคาอะไรก็เป็นสีดำนะครับ มี sound light surround เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ เดี๋ยวผมปรับภาพให้ดูกันกว้างๆดีกว่า อ่า นี่นะครับ ว่าตัวรถกว้างขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Z Stealth ปี สิบเก้า ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้และคุ้มค่านะครับคันนี้นะ เพราะว่าคือซื้อรถมือสองแต่ยังเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า two-tone นะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ตปีกหมอนไม่มียับนะครับ ตรงตรงนี้ก็ไม่มีแบบฉีกขาดแต่ใดเลยนะครับ รถใช้งานน้อยมากนะครับคันนี้นะ ส่วนวิทยุนะเดี๋ยวผมเปิดเรือนไมล์ให้ดูกันดีกว่า ว่าเรือนไมล์แท้เดิมไมล์แท้จริงไหมนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าหน้าปัดใช้ได้ทุกจุด พอบิดกุญแจปุ๊บเข็มกวาดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่เลขไมล์เดิมๆนะครับ ไฟเตือนอะไรทุกอย่างครบหมดนะครับ ม่านวัดเกอะไรต่างๆนะครับ ไมล์นี่นะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้ทริป A ก็คือน่าจะเป็นล่าสุดที่เขาตั้งไว้วิ่งมา เก้าพัน กิโลรวมๆกันนะครับ ไฟเตือนประตูนะครับ เข็มกวาดเลขไมล์น้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟเตือนคาด belt นะครับ แล้วก็เบรกมือนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเป็น manual นะครับ ก็ตัดมงตัดหมอกอะไรก็ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ ติดหมดนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ หน้าจอวิทยุตัวนี้นะครับ ดีมากเลยนะ สามารถใส่ ซี ดี นะครับ ดี วี ดี แล้วก็สามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะ มีกล้องถอยหลังแสดงผลตรงนี้นะครับ ที่ครอบช่องแอร์ก็เป็นสีดำ gloss black สวยๆนะครับ ใช้งานง่ายในวิทยุตอนนี้พอดีมันเป็น เอฟ เอ็ม อยู่ แต่ว่าผมปิด volume ไปละ เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวช่องจะโดนปิดกั้นนะครับ ส่วนตัวแอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ คือผู้ใหญ่ใช้ได้คือเข้าใจง่ายๆนะครับ เปิดเนี่ยเปิดแอร์ตรงนี้เนี่ยผมเปิดแล้ว ตรงนี้ปรับอุณหภูมินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปรับไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป่าเป่าออกกลางอย่างเดียวนะครับ ก็มี power outlet ให้นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ ตรงนี้มีสายให้ด้วยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อนะ เพราะว่าเขาต่อสายกล้องมาไว้ให้แล้วนะครับ เราแค่ซื้อกล้องหน้ารถมาติดตรงนี้นะ ถ้าลูกค้าออกรถนะเดี๋ยวผมแถมกล้องหน้ารถคันนี้ให้ด้วย เพราะว่าเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ช่องเก็บของด้านหน้าก็เปิดได้บนล่างเหมือนเดิมนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สวยๆนะครับ ที่เท้าแขนก็เป็นหนังนะครับ หนังใหม่ๆเลยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ เก็บโทรศัพท์กระเป๋าตังค์อะไรได้หมดเลยนะครับ นี่นะตอนนี้ผมเปิดแอร์ไว้นะ เสียงเครื่องเดินเรียบมากเลยนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ เป็นภายในห้องโดยสารของเจ้า D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ สวยๆนะครับ ใครอยาก ใครที่กำลังมองหารถมือสองดีกว่า ไม่ใช่อยากดีกว่า ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมอยากให้เลือกบริษัทเพชรยนต์นะครับ เพราะว่าบริษัทของเรานะครับ เปิดมานานกว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับ ได้รับมาตรฐานได้รับรางวัลทุกปีนะครับ ปีที่แล้วก็เป็นโนหนึ่งเลยนะครับ เป็น number one เลยนะครับ กับกลุ่มที่ขายรถยนต์มือสองนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าขายดีที่สุดนะครับ และและได้รับมาตรฐานที่สุดนะครับ search ไปใน Google ก็เจอนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีสองสาขาตั้งอยู่ สาขาใหญ่อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี ก็คือสาขาที่ผมอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับ อยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะโยนโยนนะครับ เดี๋ยวขออภัยก่อนเนาะ อ่า นี่นะครับ เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะครับ ก็พอเราเปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องอะไรต่างๆ แล้วไฟ daytime เขาก็จะทำงานนะครับ ไฟ daylight ก็จะทำงานนะครับ ไฟตัวนี้จะส่องสว่างทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนะครับ เขาเรียก daytime running light นะครับ มันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะ มันจะเปิดของมันปิดอัตโนมัติอัตโนมัติของมันเองนะครับ แต่ส่วนไฟหน้าดวงหลักที่เป็นโปรเจคเตอร์เนี่ย เราต้องเปิดนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ห้องโดยสารนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ ถ้ามีเสียงดังต้องขออภัยนะ ผมอยากให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ดูนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะเลยน็อตสวยๆเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส อะไรต่างๆ มาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ รถสวยๆ คุณภาพคัดเกรดนะครับ กิ๊บล็อกไม่มีแตกหักนะครับ มาร์คน็อตยังอยู่นะครับ กรองอากาศเดิม สาย air four เดิมนะครับ เทอร์โบนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะครับ catalytic อยู่ครบนะครับ รถไม่มีแต่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงฝาเครื่องนะ ดูนะครับ ว่ารถนะครับไม่มีแกะเลยนะ ไม่เคยเปิดฝานะครับ ห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ รถใหม่ๆ นี่เปิดแอร์แรงสุดไว้นะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปี สิบเก้า ใช้งานน้อยนะครับ ไมล์สามหมื่นเก้านะครับ รถเข้าศูนย์ได้นะครับ เดี๋ยวต้องแตะ ผมไม่น่าได้แตะกล้องเลยอ่ะนี่คือคานหน้านะครับ ดูน็อตนะครับ เดิมทุกจุด มี mark ทุกอย่างให้ครบหมด มีน้ำมัน power นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผ่นเพจของเจ้าคันนี้นะครับ ก็ยังมีพลาสติกติดอยู่เลยนะครับ เอาเลขตัวถังไปเช็คได้นะครับ ใครอยากเช็คอะไรเช็คเลยยินดีให้นะครับ ถ่ายรูปให้เช็คได้เลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆ สวยๆนะครับ นี่รถเนียนๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำขนาดใหญ่นะครับ ไฟแรงมากนะครับ หัวน็อตซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ อี จี โอ อี จี อาร์ อะไรไม่มีอุดนะครับ รถเดิมๆนะครับ รถที่เพชรยนต์เน้นขายสภาพเดิมนะครับ ไม่มีแต่งซิ่งไม่มีอะไรนะ ขายเดิมๆ ผมอยากให้ลูกค้าได้ใช้รถที่ดีนะครับ เต็มสมรรถนะของรถเขาเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมทุกจุดนะครับ ดูได้เลยนะครับ สติกกงสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่หมดนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์เดิมทุกจุดนะครับ สีเดิมนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจิกให้ดูเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวแสงออกก่อนทีนึงนี่นะครับ ยังมีรอยยังมีรอยนะครับ ยังมีรอย ถ้าเป็นฝาทำสีมาจิกจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ให้ดูกันชัดๆนะต้องขออนุญาตด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากไว้นะครับ กับเจ้า D-Max คันนี้นะ Isuzu Dmax Stealth หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ผมอาจจะพูดยาวนิดนึงในคลิปนี้ ผมอยากให้ดูว่ารถของเรานะ ได้คุณภาพคัดเกรดขนาดไหนนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรด A นะครับ อยู่ที่มีนบุรีนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะครับ ค้าโครงค้าขายนะครับ มีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านราชการบำนาญขายของออนไลน์ทำนาอะไรได้หมดนะครับ ขอให้ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วผมเนี่ยช่วยดันนะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะ ผมมองว่าสวยมากเลยนะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Z Stealth คันนี้นะครับ ยังเข้าศูนย์ได้นะครับ อย่าลืมยังเข้าศูนย์ได้นะครับ และเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันภาษีรายปีจ่ายน้อยมากผมบอกเลยนะครับ คุ้มครับคันนี้นะครับ ราคา หกเจ็ดเก้า ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยเนาะเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ